แก่ สีเขียว
กีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน คนของการฝึกตน เล่นกีฬาสายคนตะละลา ใจคอมั่นคงทรงศักดิ์รู้จักทางหนีที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะทั่วไทยไว้ใจได้ทั่วทั้งรักชัง ไม่ชอบเอาเปรียบเชียร์แข่งขัน สู้กันซึ่งหน้าและลับหลังมัวส่วนตัวเบื่อเหลือกำลังเกลียดชังการเล่นเห็นแก่ตัว
ถ้วยต่อไปเป็นถ้วยความคิดสร้างสรรค์ก็คือเพิ่งแข่งกันไปเมื่อกี้บนสแตน ความคิดสร้างสรรค์ที่เราเพิ่งชมจบไปเมื่อกี้นี้ ถ้วยความคิดสร้างสรรค์ในปีนี้ กีฬาสีครั้งที่ 50 ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับสีเหลือง ไลออนคิง ใจเย็นใจเย็น เอ้ย เออ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน คนของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา
ช่วย และถ้วยที่เรารอคอย เราแข่งขันกันมานาน ตั้งแต่เริ่ม ปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมาย มันเริ่มต้นจากศูนย์นะคะในปีนี้ น้องๆ คนที่มาทำประธานเชียร์ ปีก่อนๆเขาอยู่แค่ม.2 แต่ตอนนี้เขาพังอาจขึ้นมาทำเชียร์ได้ขนาดนี้ เป็นเครดิตของประธานเชียร์ทุกสี ทุกคนมีอุปสรรคมากมายกว่าจะถึงวันนี้ นะคะ วันนี้ครูอยากให้ ชัยชนะทุกอย่าง ขอให้เราจบไปแล้วขอให้เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม นะคะ ถ้วยกองเชียร์ในปีนี้ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับสีม่วง ขอขอบคุณคุณครูเข็มนินมากค่ะที่มาเกียรติมอบรางวัล ต่อไปนะคะขอเชิญคุณครูปพิพัฒน์มอบรางวัล นักกีฬา